สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ ที่เราจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาพี่น้องคะ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยพร้อมกับคุณแม่นะคะ หลังจากที่เฮาได้ลงคลิปเกี่ยวกับปลูกพริกเนาะ เก็บพริกไปขายแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยได้ประมาณ 500 ถึง 1,000 บาท ก็มี FC ของเฮาสนใจอยากจะถาม อยากจะเว้าเรื่องรายละเอียด อยากฮู้รายละเอียดว่าซั่นว่า เพิ่นบอกว่าอยากได้สายพันธุ์นี้ไปปลูกว่าซั่น สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ของพื้นบ้านเด้อพี่น้องจ๋า ทางเฮาบ่ได้เลือกสายพันธุ์เลย ไปหาอยู่ตลาดนัด ไปหาหน่วยสุกมันอยู่ตลาดนัด อันนี้คือเริ่มต้นนะ เริ่มต้นว่า ปกติแล้วสายพันธุ์ของพริกเฮาเนี่ย มีหลากหลายสายพันธุ์นะพี่น้อง มีทั้งหน่วยสุกยาว มีทั้งหน่วยสุกสั้น เฮาก็เลือกเอาหน่วยสุกแบบยาว ทีนี้ไปซื้อเขามากิโลหนึ่ง ตอนนั้นซื้อโลละ 80 บาท เลือกเอาที่สุก แล้วก็เอามาเพาะเมล็ด แล้วก็ทำพันธุ์ ทำพันธุ์ไปเรื่อยๆ ตลอดทั้ง 3 ปี 4 ปีก็ทำพันธุ์ได้อยู่พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นผักพื้นบ้าน มันเป็นบักพริกสายพันธุ์ของพื้นบ้าน ถามว่าเฮาจะปลูกแบบใดดีว่าซั่น ปลูกหน้าฤดูใดดี อยากจะแนะนำพี่น้องของเฮาให้ปลูกช่วงเดือนพฤษภาคมนะ ช่วงฝนที่เริ่มจะตกเด้อพี่น้อง เพราะว่าพริกเนี่ยต้องการน้ำ แต่ก็บ่แม่นว่าต้องการน้ำตก ฝนตกชุกเด้ ถ้าฝนตกชุกก็เป็นโรคราได้คือกัน อย่างเช่นเดือนเนี่ย เดือนนี้คือเดือนกันยายนเนี่ย ฝนตกชุก มันก็จะทำให้พริกของเฮาเนี่ยเป็นโรคราได้ง่าย เพราะฉะนั้นอยากจะให้พี่น้องของเฮาปลูกช่วงเดือนพฤษภา อันนี้คือต้นปีนะ มันจะทำให้ดกคือกัน นี่ค่ะพี่น้องคะ เฮาจะเก็บทุกวันทุกวันไปขายนะพี่น้อง ตอนนี้ปลูกช่วงที่ปลูกบ่หลายนะ ปลูกทดลองเบิ่ง คิดว่าปีหน้าจะปลูกสักประมาณ 2 ไร่ด้วยกัน เพราะว่าแปลงตัวนี้มันจะเป็นแปลงที่เฮาปลูกทุเรียนนะ ตรงที่แปลงกลางนะ ตรงที่แปลงกลางของทุเรียน ต้นทุเรียนนะ ร่องกลางของมันนะ จะปลูกเป็นพริกหมดเลยที่นี่ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะเป็นอาชีพที่ขายดีเด้พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้คนบ่ค่อยปลูกกัน เฮาก็ปลูกขาย สำหรับผู้ที่ปลูก ส่วนมากมันจะเป็นใบหยิกใบงอ ก็บ่ต้องตกใจเด้อพี่น้อง ก็ฉีดพ่นสารกำจัดแมลง ประมาณ 3 ถึง 4 วันฉีดทีหนึ่งนะคะ การเก็บพริกนะพี่น้อง เทคนิคในการเก็บพริก ให้เก็บแบบนี้เด้อพี่น้องจ๋า มีหน่วยสุกหน่วยดิบปนกันไปนะคะ ถ้าหน่วยสุกเลย หน่วยดิบนี่มันจะ มันจะบ่งามนะพี่น้อง แล้วอีกอย่างลูกค้าเฮาซื้อไปเนี่ย เขาจะกินบ่ทัน เฮาก็ต้องเอาหน่วยดิบใส่นำปนเปกันไป เก็บอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง หรือ 5 วันเก็บทีหนึ่งนะคะ นี่พี่น้องจะเป็นลักษณะนี้นะ อันนี้คือพริกพื้นบ้านเฮา ดูแลง่าย ตอนแรกทางเฮาคิดว่าจะป๋าทิ้งแล้ว เพราะว่าใบกูดกูดเด้พี่น้อง ถ้าเห็นใบกูด ใบหยิก ใบเหลือง เอาไว้หั้นก่อนค่ะพี่น้อง ถอนทิ้งแต่เฉพาะใบเหลืองเด้อ ช่วงที่พริกบ่ทันได้ออกดอกนั่นต้นมันจะเหลือง ทางเฮาก็ได้ถอนทิ้ง แต่ว่าต้นใดที่ใบกูดใบหยิกน่ะบ่ต้องถอนเลยพี่น้อง ฉีดยาหยังก็บ่เซา แต่เขาก็เป็นหน่วยดกคือกันนี่ ดกแบบนี้เลย ใบตัวนี้หยิกมากๆ เลยค่ะพี่น้อง นี่หยิกว่าแม่นกำปั้นพุ้นละ เขาก็ออกลูกธรรมดา ดูแลง่ายก็แม่นพริกของเฮานี่แหละ ปลูกทิ้งไว้ก็ได้รับผลผลิตอยู่ค่ะพี่น้อง เฮานำไปเก็บขายตามหมู่บ้านของเฮาเนี่ย เบิ่งตามนี้เลยค่ะพี่น้องคะ มันจะทำให้เฮามีแรงบันดาลใจ พริกแต่ละต้นนี่ใบหยิกหมดเลย เอายาหยังฉีดก็บ่หาย บ่คายออกเลยค่ะพี่น้อง เฮาก็เลยต้องปล่อย คิดว่าจะบ่ได้ผลผลิต แต่ที่จริงแล้วก็ได้ผลผลิตดีๆ ค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นพริกพื้นบ้านเนาะ หน่วยก็ดกคือเก่าค่ะพี่น้องคะ เอา โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้จิ๋วแจ๋วขอโอกาสลาพี่ลาน้องไปก่อน อ้อ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่น้อง พี่น้องถามเฮากันเข้ามาว่าขายแบบใดว่าซั่น เฮาจะแบ่งเป็นกิโลหนึ่งให้เป็นสี่ถุงค่ะพี่น้องคะ ขายถุงละ 20 บาท ถ้าขายเป็นโลกิโลละ 80 บาทนะคะ เอา โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน หวังว่าพี่น้องคงได้รับความรู้นะคะ สวัสดีค่ะ